แชร์แล้ว เมื่อกี้ เมื่อกี้อัดไปแล้ว กดไปแล้วรอบนึง ไม่ได้เปิดเสียง ไม่ได้ต่อไมค์อ๋อ ไม่ได้ อ่ะ แกะดีกว่า แชร์ละ แชร์ละ แชร์แล้ว โอเค มีใครดูป่ะไม่รู้ มา แกะของกันดีกว่า เดี๋ยวนะ มันต้องเอาอันนี้ก่อน โอเค ด้วยความที่มันออกใหม่ จริงๆแล้วเครื่องเก่ามีญาติสนิทมิตรสหาย ขอซื้อไปแล้ว เราก็ใจดีเพราะว่าช่วงนั้นไม่ค่อยได้เล่นเนาะ ตอนนั้นซื้อ P PlayStation ห้า มา มาใหม่ ก็เลยขาย Nintendo Switch ตัวเก่า ซึ่งใช้ได้มาประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะ ทีนี้เนี่ย ตอนนั้นก็ยกแพ็คไปเลยทั้ง Nintendo Switch ตัวเครื่องชุด Ring Fit แล้วก็เกมอีก สองเกมน่าจะเป็น Zelda กับ Super Smash รู้สึกตัวเองจะชอบ Super Smash นะ แต่ก็เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาของ Nintendo ออก Nintendo Switch ตัวใหม่คือ Nintendo Switch Oled เอ่อเครื่องที่ได้มา ก็ประมาณเดือนธันวาคม แล้วก็ Nintendo เนี่ย น่าจะมี Official ในประเทศไทยแล้ว ตอนแรกก็ไม่เอาหรอก เพราะไม่ค่อยได้เล่น แต่ด้วยความคันของตัวเอง ก็เลยไปถอยมา เนื่องจากว่ารู้สึกว่าปีที่แล้วโดนภาษีไปเยอะ ไม่มีอะไรมาลดหย่อนเลย แล้วต้นปีหกห้าเขาประกาศให้อะไรนะช็อปดีมีคืน สามารถลดหย่อนภาษีได้ สามหมื่น บาทนะครับ เอาไปใช้ได้ในสิ้น ปีหกห้า ต้องเก็บใบเสร็จไว้เนาะ ที่เป็นใบกำกับภาษีสำหรับใช้เงื่อนไขก็ลองไปอ่านดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดีกว่า Nintendo Swich Oled ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวไปตัดรูป <laughs> มา อ่า ก็คือตัวหลักๆก็คือชิปเซ็ตอะไม่ได้เปลี่ยนนะ ตัว ข้างในมันเหมือนเดิม หมายความว่า เรื่องความแรงความเร็วเหมือนเดิม แต่ส่วนที่เปลี่ยนไปหลักๆก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ ของเก่าน่าจะเป็น แอล ซี ดี ป่ะ เนาะ น่าจะไซส์ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้ว แต่ของ โอ แอล อี ดี เนี่ย มันจะ เครื่องจะเหมือนเล็กลง แต่ว่าหน้าจอใหญ่ขึ้นเนาะ เครื่องที่ได้มาก็จะเป็น สีขาวตามปกเลย ปกมันนะ อ่า แกะแล้วครับ เป็นสีขาว จอยจะเป็นสีขาว เนาะ อันเนี้ย ตัวเครื่อง เมื่อกี้แอบดูรีวิวของคนอื่นมาก่อน จะได้ดูว่ามันมีอะไรนะ อ่า นี่ตัวเครื่องนะครับ ไอ้ส่วนที่เปลี่ยนไปพวกร่องๆอะไรเงี้ยเปลี่ยนหมดเลย มันแต่ไอ้ตรงนี้ใส่จอยคอนเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนที่เปลี่ยน เอ้ยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้ที่ค้ำอ่ะ เออเขาบอกว่านี่นี่ของเดิมมันจะเป็นแบบก้านเดียว อันเนี้ยเป็นแผง จะ ตั้งได้แบบ จะเอาสูงขนาดไหนก็ได้ อันนี้ อันนี้จะตั้ง ดูแข็งแรงกว่าเดิม เพราะอัน อันเดิมมันเหมือนแบบ เป็นก้านเดียวอ่ะ อันเนี้ย อ่ะ ต่อไป คู่มือ คู่มือ จอยคอนเป็นสีขาว อันนี้ แต่เหมือนมันมีสีอื่นด้วยนะ เหมือนจะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงมั้ง นี่เป็นสีขาว ของเดิมของโจมันจะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง เนาะ แล้วก็พวกสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็สายไอที่ชาร์จเป็น Type C อันนี้ตูด Joy-Con อันนี้เอาไว้แบบ ต่อ Joy-Con ถ้าใครเคยเล่นสวิตช์ก็จะรู้ แล้วก็ อันนี้ก็คือตัว เสียบ Joy-Con เอาไว้เล่นแบบ นี้ นะครับ อ๋อแล้วก็ส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือตัว dock ตัว dock เนี่ย ของรุ่นที่แล้วจะเป็นสีดำ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีขาวสวย เข้ากันดี นี่เลย เอ๊ะเข้ากัน <laughs> PlayStation สีขาวเหมือนกันเลย แล้วก็เดี๋ยวให้ดู PlayStation ตรงนี้ ก็สีขาวเหมือนกัน เห็นไหม เข้ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวความเดี๋ยวความ โอเคมีแค่นี้แหละ เนาะ อ่าส่วนที่ต่างก็คือหน่วยความจำของของตัว โอ แอล อี ดี อะจะเป็นหกสิบสี่เนาะของเก่าของตัวตัวที่แล้วอะจะแค่สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ส่วนอย่างอื่นจริงๆก็เหมือนกันหมดอะ เห็นว่าเขาปรับปรุงเรื่องไวเลสมั้ง แล้วก็เหมือนตัวด็อก จะมีช่องสำหรับ อันนี้ด้วยนะ Wireless LAN เนาะ อ่าเพิ่มอันนี้มา จะเพิ่มของ Wireless LAN เข้ามาถ้าจำไม่ผิดอันเก่าอ่อนจะไม่มี ไม่แน่ใจ ประมาณนี้ อันนี้สวยดีอะสีขาว เดี๋ยวลองเปิดก่อนเนาะ ว่า อันนี้หรือเปล่าเพราะว่าตัวจอเนี่ยของเดิมอ่ะมันเป็น แอล ซี ดี แล้วก็ตัวนี้เป็น โอ แอล อี ดี ก็คือความสว่างก็จะสว่างขึ้น ไปละ อ่ะให้ใส่จอยคอนอยู่ไหนวะ มาผิดด้าน อ่ะมีเสียงด้วยกริบ ชอบอารมณ์เสียงกริบกริบของมันน่ะเก๋ดิ <laughs> กริบ ก็ตั้งค่า และก็ไม่มีภาษาไทยเช่นเดิม กดไงวะ จอสวยนะ สวยก็เดิม ขอเซตก่อนนะ แป๊บหนึ่ง คอนเน็กเร็วมาก ของเก่าเป็นชาติเลย ตรงนี้คือ Time Zone ประเทศไทยคือบวกเจ็ดนะ ทุกคนนักเรียน บางกอก ฮานอย จาการ์ตา เขาบอกให้ต่อทีวีเอาไว้ก่อนละกัน อ๋อ สอนวิธีการถอด กดตรงนี้นะครับ การถอดจอยคอนกดตรงนี้แล้วก็ดึง อ๋อ กดผิด ทำไมมันให้ถอดจอยคอนออก อ๋อ มันเป็นสอน โอเค อ่ะ แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปลองเล่นก่อน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็จะมารีวิวนะครับ จริง Nintendo มันก็เหมือนเดิมแหละ ไม่มีอะไร จริงๆวันนี้ซื้อมีอีกอย่างหนึ่งด้วย เดี๋ยวมารีวิวกันวันพรุ่งนี้แล้วกัน อันนี้ของ Xiaomi นะครับ เจอกัน บ๊ายบาย อุ๊ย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 